การประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง Performance Agreement พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา นายมีชัยโสกันทัต ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปากปวน และรักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุดโง้งวังเดื่อ โรงเรียนบ้านปากปวน กลุ่มคุณภาพการศึกษาสี่วังปากปวน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสอง ตั้งอยู่ที่บ้านปากปวน หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลปากปวน อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย มีพื้นที่ ยี่สิบเจ็ด ไร่ เจ็ดสิบ ตารางวา จัดตั้งและเปิดทำการเรียนการสอน เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พศสองพันสี่ร้อยหกสิบหกเปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านกุดโง้งวังเดื่อ ได้นำนักเรียนและบุคลากรทางการศึกษา มาเรียนรวมกับโรงเรียนบ้านปากปวน ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบสาม คน โดยแบ่งเป็นระดับชั้นอนุบาล จำนวน ยี่สิบแปด คน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จำนวน ห้าสิบสอง คน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก จำนวน เจ็ดสิบแปด คน และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จำนวน หกสิบห้า คน และมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบหก คน ครูอัตราจ้าง สาม คน พนักงานบริการ หนึ่ง คน ผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง Performance Agreement พี เอ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านปากปวน บริหารสถานศึกษาโดย นายมีชัยโสกันทัต ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปากปวน และรักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุดโง้งวังเดื่อ และนายทวิตวันหากิจ รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปากปวน มีการแบ่งโครงสร้างการบริหารออกเป็น สี่ กลุ่ม ดังนี้ หนึ่ง กลุ่มบริหารงานวิชาการ สอง กลุ่มบริหารงบประมาณ สาม กลุ่มบริหารงานบุคคล และ สี่ กลุ่มบริหารงานทั่วไป ในการบริหารสถานศึกษา มีการประชุม วางแผน ดำเนินงานฝ่ายต่างๆ ในรูปแบบการบริหารแบบมีส่วนร่วม พี ดี ซี เอ ดี ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนในด้านต่างๆ ดังนี้ ผลการปฏิบัติงานด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ผลงานที่เกิดจากการบริหารด้านวิชาการ ทำให้โรงเรียนบ้านปากปวน สามารถพัฒนาสถานศึกษา และผู้เรียนได้ตรงตามความต้องการ ส่งผลให้การประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน หรือ อาร์ ที ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับเขตพื้นที่และระดับประเทศและผลการประเมินความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ หรือ เอ็น ที ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ การประกวดการพูดสุนทรพจน์ เพื่อเทิดไท้องค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระราชชนนีพันปีหลวง พระแม่ของแผ่นดินโรงเรียนบ้านปากปวน ได้รับรางวัลเหรียญเงิน การประกวดการพูดสุนทรพจน์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ระดับเขตพื้นที่การศึกษา
ท่านคณะกรรมการ และสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉัน เด็กหญิงสุธาสินีนาดี นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนบ้านปากปวน
และโรงเรียนบ้านกุดโง้งวังเดือ ได้รับรางวัลเหรียญเงิน การประกวดการพูดสุนทรพจน์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา
เรียนท่านคณะกรรมการและสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉัน เด็กหญิงณภัสวรรณสุขถิ่น นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนบ้านกุดโง้งวังเดื่อ ซาบซึ้งในพระ
การแข่งขันทักษะวิชาการ เนื่องในสัปดาห์วันภาษาไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันอ่านจับใจความ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม และรางวัลชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันคัดลายมือ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสามและได้เป็นตัวแทนกลุ่มพัฒนาคุณภาพการศึกษา สีวังปากปวน ไปแข่งขันในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน การแข่งขันคัดลายมือ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และรางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันอ่านจับใจความ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจากการนำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลเหรียญทองจำนวน สิบเอ็ด รายการ เหรียญเงินจำนวน สาม รายการ เหรียญทองแดงจำนวน หนึ่ง รายการ เข้าร่วม สอง รายการ และได้เป็นตัวแทนการแข่งขันวงดนตรีพื้นเมือง โปงลาง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ในงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ในระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ณ จังหวัดร้อยเอ็ด ได้รับรางวัลเหรียญทอง ผลการปฏิบัติงานด้านการบริหารงบประมาณ ผลงานที่เกิดจากการบริหารงานงบประมาณ มีการจัดประชุมการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อใช้ในการมอบหมายงานให้ผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และเพื่อใช้ในการกำหนดงบประมาณค่าใช้จ่ายประจำปี มีการจัดทำคู่มือการบริหารงานด้านงบประมาณ การเงิน การบัญชี และการพัสดุของสถานศึกษา มีการบริหารจัดการงบประมาณการเงินและสินทรัพย์ โดยมีการจัดทำทะเบียนบัญชีการเงิน งบประมาณที่ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน มีการจัดทำรายละเอียดของแผนงาน โครงการ กิจกรรม และการประมาณการงบประมาณ จำแนกตามโครงสร้างของการบริหารงานของสถานศึกษา และจัดทำรายงานผลการดำเนินงานโครงการต่างๆ ตามวัตถุประสงค์การประเมินโครงการ รวมทั้งความพึงพอใจของผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง โดยสรุปเป็นภาพรวม พร้อมทั้งเขียนปัญหาอุปสรรค และข้อเสนอแนะในการดำเนินงานโครงการต่อไป ผลการปฏิบัติงานด้านบริหารงานบุคคล มีการจัดทำคู่มือการบริหารงานด้านบุคคล กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมาย อัตลักษณ์ และเอกลักษณ์ของสถานศึกษา มีการจัดทำคำสั่งมอบหมายงาน ปฏิบัติตามภารกิจ นอกเหนือจากงานสอน และงานประจำชั้น เพื่อให้การบริหารจัดการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการแสวงหาความรู้และประสบการณ์ใหม่ และนำมาจัดสรุปผลการเข้าร่วมการพัฒนา ได้แก่ การเข้าร่วมประชุม อบรม สัมมนา ส่งผลให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับรางวัล และเกียรติบัตรจากการเข้าร่วมประชุม อบรม สัมมนา การฝึกซ้อมและการนำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันต่างๆ และได้รับคัดเลือกให้ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานต่างๆ ผลการปฏิบัติงานด้านการบริหารงานทั่วไป มีการจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา และประชุมผู้ปกครอง อย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง เพื่อให้ชุมชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมของสถานศึกษา จัดทำเครื่องมือคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคลอย่างเป็นระบบ มีการเยี่ยมบ้านนักเรียน และจัดระบบช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่อง จัดบรรยากาศภายในโรงเรียน พัฒนาสภาพแวดล้อม ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ อาคารเรียน อาคารประกอบ และห้องน้ำ ให้ร่มรื่น สวยงาม สะอาด มั่นคง พร้อมใช้งานอย่างปลอดภัย และเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ มีการเผยแพร่ผลงานผ่านช่องทางต่างๆ ได้แก่ จดหมายข่าวประชาสัมพันธ์ เว็บไซต์ เพจ เฟซบุ๊ก และช่องทาง YouTube เพื่อเผยแพร่ผลงานและการจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ผลงานที่เกิดในรอบปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาววาสนานามวงศา ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ด้านอาหารประจำถิ่น ในการคัดเลือกผลงานการปฏิบัติที่เป็นเลิศ การจัดการเรียนการสอน โครงการเพื่อส่งเสริมงานฝีมือและอาหารประจำถิ่น โรงเรียนบ้านปากปวนได้รับรางวัล The Best กายภาพดีมีคุณภาพสูง โรงเรียนขนาดกลางประเภทที่สองระดับอำเภอ ในโครงการยกระดับคุณภาพสถานศึกษา เพื่อให้เป็นโรงเรียนกายภาพดีมีคุณภาพสูง ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมิน ผู้บริหารสถานศึกษา คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ที่รับชมและรับฟัง การประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง Performance Agreement พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา นายมีชัยโสกันทัต ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปากปวน และรักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุดโง้งวังเดือ